ภูมิใจค่ะภูมิใจมากเลยไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ดีใจกับน้องด้วยค่ะ
เฮ็ดดิ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ รายการชุมชนยั่งยืนนะคะ พามาที่จังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งจังหวัดสกลนครนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลย โดยเฉพาะเรื่องราวของงานคราฟต์ค่ะ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าในจังหวัดสกลนครนะคะ มีกลุ่มผู้พิการที่เรียกว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นกลุ่มที่เรียกว่า เฮ็ดดิ ค่ะ เกิดจากการสนับสนุนของทางสถาบันการศึกษาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ร่วมกันสนับสนุนทำให้เกิดกลุ่มนี้ขึ้นมา ซึ่งมินเองเนี่ยก็มีโอกาสไปพูดคุยกับผู้พิการหนึ่งในที่อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็บอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยจากเดิมที่เป็นคนที่แบบเก็บตัวไม่กล้าเข้าสังคม พอมาเข้ากลุ่มนี้นะคะ เรียกว่าตอนนี้นะคะสามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพ นอกจากไปพูดคุยกับน้องแล้วนะคะ ยังไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องด้วย เรียกว่าพอคุยกันไปนะคะ ก็เห็นถึงคราบน้ำตากันเลยทีเดียวก็อยากจะให้ทุกคนติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เดินทางไปแล้วรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับที่จังหวัดสกลนครเมืองที่ไม่ได้มีดีแค่เต่างอยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราได้เดินทางมาพูดคุยแล้วก็สร้างความรู้สึกดีๆให้แก่กันค่ะสำหรับกลุ่ม เฮ็ดดิ ซึ่งความประทับใจแรกก็คือนี่ค่ะน้องๆชาวสิงคโปร์นะคะที่มาฝึกวิชากับกลุ่ม เฮ็ดดิ ซึ่งน้องๆเรียกว่ามีความตั้งใจใฝ่เรียนรู้กันแบบสุดๆไปเลยละค่ะ ซึ่งภาพที่เราเห็นนั้นนะคะต้องบอกว่าปลื้มใจแทนกลุ่มผู้พิการหรือว่ากลุ่ม เฮ็ดดิ มากๆเลยนะคะที่มีกลุ่มคนสนใจในเรื่องราวของงานฝีมือแล้วก็เรื่องราวของพวกเขาค่ะ
ทำไมเราไม่มาที่นี่แล้วก็จัดหาวิธีบริหารจัดการแล้วก็ฝึกอาชีพเขานั่นก็เป็นที่มาของโครงการฝึกอบรมคนพิการที่เตางอยนะครับแล้วเราก็ตั้งชื่อให้มันเท่เพื่อให้ ติดความทรงจำได้ง่าย
หนึ่งที่กำลังจะมองถึงว่าความยั่งยืนที่เกิดขึ้นกับคนพิการในกลุ่มของ เฮ็ดดิ ตรงนี้เนี่ยก็คือปกติแล้วคนพิการจะอยู่บ้านเฉยๆคนมองว่าไม่มีประโยชน์ไม่มีรายได้แต่หลังจากที่เขามาทำตรงนี้เนี่ย ความยั่งยืนเนี่ยเกิดจากคุณภาพชีวิตเกิดจากการที่เขาสามารถที่จะออกมาความกล้าพูดความกล้าทำมันจะทำให้ความยั่งยืนและรายได้ที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยมันสามารถจะเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวจนบางคนคิดใหญ่ขนาดว่าเราต้องการที่จะซื้อบ้านเป็นของตัวเองด้วยซ้ำไปคนพิการของเราทุกคนจะต้องมีบัตรผู้พิการเพื่อที่จะร่วมโครงการของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นคนพิการที่ร่วมโครงการของเราน่ะมีทั้งด้านการเคลื่อนไหวคือร่างกายแขนขาวีลแชร์ ประเภทที่ 2 ก็คือเรื่องของการได้ยินนะคะประเภทที่ 3 คือเรื่องของการมองเห็น เป็นเรื่องของการเรียนรู้การรับรู้การสติปัญญาที่เรียนรู้ช้านะคะรวมถึงคนที่
สติปัญญา
ไม่สามารถสื่อสารได้ก็จะอยู่ในกลุ่มคนพิการของเราด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีกลุ่มคนพิการที่หลากหลายขึ้นมาแบบนี้ความยั่งยืนอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้แค่สอนให้เขารู้ สอนให้เขาจำ
โครงการนี้ค่ะ เราได้ทุนมาจากผู้ให้ทุนนะคะก็คืออีตันไทยซึ่งระยะเวลาโครงการนะคะต้องการให้เรียนและฝึกงานไปด้วยเนี่ย600 ชั่วโมงซึ่งมันก็จะลงประมาณ6 เดือนระยะเวลา6 เดือนนะคะก็เริ่มประมาณเมษาก็จะจบตุลาคมนะคะในเวลาการทำงานของพวกเราเวลาที่มาทำงานในพื้นที่ค่ะเราก็พยายามที่จะหา partner เครือข่ายที่เป็นศิลปินในพื้นที่อย่างคุณแมนหรือว่าพี่เจตสตูดิโอ
ครูหมิว
ที่เป็นอีกคนนึงครูหมิวพรพิมลมิ่งมิตรมีที่ทำเรื่องของผงสีธรรมชาติอยู่แล้วเราก็ชวนแกมาสอนเพราะว่าต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เก่งไปทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกสิ่งที่เหมาะเลือกคนที่เก่งเข้ามาช่วย อบรมพี่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเกิดเครือข่ายคนพิการจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวแต่ว่าเขามีเครือข่ายเวลาที่มีปัญหาเรื่องของย้อมสีไม่ติดเขาก็จะติดต่อครูแมนทำผงสีแล้วไม่ได้ก็จะติดต่อครูหมิวเพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มรู้จักคนข้างนอกมากขึ้น
เมื่อก่อนนะครับคืออยู่แต่ในบ้านไม่ได้เข้าสังคมอะไรเลยครับคือคิดว่าตัวเองคือทำอะไรไม่ได้แล้วครับไม่เหมือนกับคนอื่นเขาครับคือ ก็เลยแบบไม่มั่นใจตัวเองครับผมพอเข้ามาอยู่ในโครงการนี้ครับทำให้แบบ มีความ กล้าขึ้นครับผมเห็นอะไรสิ่งใหม่ๆด้วยครับผมความคิดก็เลยแบบเปลี่ยนไปครับผมได้เรียนรู้มากกว่าครับผมทำให้ผมแบบ กล้าที่จะเผชิญกับโลกภายนอกครับผมเห็นผู้คนมากมายความคิดก็เปลี่ยนไปจากเดิมครับ
ก็มีการแบ่งหน้าที่กันค่ะว่า แบบพี่ก๊อฟนี่คือเป็นแอดมินนะคะแบบพี่คิวนี่ก็จะเป็นกัปตันทีมและพวกพี่ทุกคนก็จะเป็นฝ่ายผลิตช่วยๆกันทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพี่แจ๋วกับน้องแนนเนี่ยจะเป็นฝ่าย QC เอาไว้ดูผลิตภัณฑ์ว่าอันไหนไม่ได้เราก็จะแยกออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้นี้เป็นสีเทียนครับผม ทำมาจากสีธรรมชาติครับผมไอ้ตัวนี้ครับได้มาจาก สีฝางครับผม มันก็จะเป็นสีแดงครับผมสาบเสือก็มีครับได้มาจากสาบเสือ
ก็อยากขอบคุณค่ะ ขอบคุณทางโครงการด้วยที่หางานมาให้ลูกชายได้ทำค่ะ ขอบคุณทางมหาลัย อยากให้ลูกมีงานทำได้เงินค่ะ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีเงินนะคะ แต่พอตอนนี้ก็พอได้ใช้แล้วล่ะ ได้เงินจากโครงการทางมหาลัยมาสนับสนุนให้เรา รักค่ะ รักมากด้วย <laughs> ก็เข้าบัญชีลูกนั่นแหละค่ะ พอแม่อยากได้แม่ก็ขอ <laughs> ถ้าแม่ไม่มีใช้แม่ก็ขอค่ะ ภูมิใจค่ะ ภูมิใจมากเลย ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ดีใจกับน้องด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าถึงแม้กลุ่มผู้พิการอย่างกลุ่ม เฮ็ดดิ จะมีฝีมือ แต่ว่ามีฝีไม้ลายมืออย่างเดียวน่าจะไม่เพียงพอนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีที่เห็นคุณค่าของพวกเขา ซึ่งพี่แมนผู้ก่อตั้งศูนย์แมนครีเอทีฟคราฟต์เซ็นเตอร์ค่ะบอกว่าเราจะเริ่มเติบโตไปทีละก้าวโดยได้รับความร่วมมือจากพี่ๆน้องๆทุกคน โดยในปีนี้นะคะทาง heddi craft ค่ะได้เข้ามามีส่วนร่วมภายในงานของศูนย์แมนครีเอทีฟคราฟต์เซ็นเตอร์ด้วย ซึ่งพี่แมนบอกว่าเราได้เห็นถึงความตั้งใจของทีมงานมจท.ที่มาร่วมกันกับกลุ่มชุมชนเต่างอยที่มาช่วยกันพัฒนาตั้งแต่ก้าวแรกของพวกเขา ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะทุกคนร่วมมือกันค่ะ
บางคนไม่ได้ทำเป็นงานไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักแต่ทำเป็นงานอดิเรกแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เขามีความคิดที่จะต่อยอดอะไรดีๆขึ้นมาผมเห็นเขาตั้งแต่มีส่วนในการทำเวิร์กช็อปในสอนการทำสีด้วยนะฮะแล้วก็เห็นเขาว่าเขามีการ กล้าแสดงออกนะฮะมีพัฒนาการที่เขาอยากที่จะทำอะไรแบบในเชิงธุรกิจที่จะมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริมมากขึ้นนะฮะแล้วก็เรื่องของการสื่อสารการสื่อสารเขารู้สึกมีความ กล้าที่จะสื่อสาร
เราจะทำอย่างไรที่จะบูรณาการสร้างความตระหนักเหล่านั้นให้กับบัณฑิตของเราและบุคลากรเนี่ยขณะเดียวกันก็สามารถพัฒนาชุมชนชาวบ้านให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยสองอย่างนี้ก็เนี่ยมาเจอกันเพราะฉะนั้นมหาลัยก็ชัดเจนมีนโยบายก็มาเนี่ย40 กว่าปีที่ฟังเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดว่าเรามุ่งมั่นเรียนอย่างนี้ว่างบประมาณจากรัฐตรงเราไม่ได้เลยนะฮะสักบาทนึงแต่เราต้องไปเนี่ยหาวิธีหากองทุนหาอะไรต่างๆเพื่อจะดึงงบประมาณส่วนนี้เข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยทำงานสองด้านด้านหนึ่งก็หางบประมาณสนับสนุนอีกด้านหนึ่งก็ต้องดูเป้าหมายว่าเอ๊ะเราจะต้องไปพัฒนาเขาอย่างไร